ก่อนที่ผมจะทานตัว Proflex
อืม
ผมทนปวดอยู่ประมาณสามวัน เพราะผมเป็นคนที่ชอบลองของ
อืม อืม
ก็คือวันแรกนี่เริ่มปวดหนักแล้ว แต่ก็ยังทนอยู่เพื่อจะมาพิสูจน์ว่าสินค้าตัวนี้มันดีจริงไหม
อืม อืม อืมอืม
วันที่สองก็เริ่มปวดหนักขึ้นทุกวันทุกวันวันที่สามก็ปวดหนัก
ครับ ครับ
พอวันที่สามมันปวดหนักไม่ไหวแล้ว เราต้องเอาสินค้านี้ไปลองดูเทสดี
อืมคือทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วก็คือได้ยินจากโค้ชบอสว่าตัว Proflex นี่โอเคมันตอบอยู่
ครับ ครับ
ก็วันที่สี่ก็มาซื้อ
อ่า
มาซื้อก็คือไปถึงเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็ทานเลย เย็นสองเม็ด
อ่าฮะ
เช้าสองเม็ด
ครับ ครับ
ก็คือพอทานปั๊บเนี่ยนะครับผมประมาณตอนเช้านี่จะ ตอบโจทย์ชัดเจนเลยว่า อาการปวดที่เราทนทรมานมาสิบสามวันนี้อาการหลอกให้เห็นชัดเจนด้วยว่า
อืม อ
มันหลือกอาการปวดนี่ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ม อืม
ผมก็เริ่มทานมาสองอ่าสองอ่ากระปุกหนึ่งมันจะมีสามสิบแคปซูล
ครับ
ก็ทานเช้าสองเย็นสองก็คือกระปุกหนึ่งจะทานได้ประมาณเจ็ดวัน
อืม
ก็คือหมดกระปุกหนึ่งนี่ตอบโจทย์ได้เลยครับ หายประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์อาการที่เป็นมาห้าปี
อืม ครับกระปุกหนึ่งก็คือถ้ากินเช้าสองเย็นสองก็ประมาณเจ็ดวัน
ถูกครับผมเช้าสองทีนี้ก็ผมก็
อืม
มาซื้อมาเอาทานอีกอีกกระปุกหนึ่ง
ครับ
ก็คือผมก็ทานสองกระปุกก็ตกประมาณสิบห้าวันสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ก็คือตอนนี้ตอบโจทย์ได้ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าประมาณนั้น ครับ ครับ อ๋อคือเรากินเร่งเลย
ถูกถูกครับผม แล้วก็ทานได้อ่าสองกระปุกแล้วผมตอบโจทย์ได้ว่าโอเค ตัวนี้ Proflex นี่ตอบโจทย์เราได้นะ ผมก็มาเพิ่มอีก
ครับ
ซื้อไปส่งไปให้พ่อกับแม่ที่โอน เราฝากไว้ด้วยนะครับผมการรักษาที่ดี
อืม
ไม่ใช่การรักษาแต่การรักษาที่ดีคือการป้องกันไว้ก่อน นี่คือการรักษาที่ดีนะสำหรับผมนะครับ
อืม อืม
รักใครซื้อไปฝากคนนั้นนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับคลิปนี้พี่บอสเชื่อว่ามีประโยชน์กับผู้คนแน่ๆนะครับพี่อยู่กับพี่กุศลนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้พี่กุศลได้มาแบ่งปันประสบการณ์ว่า
ครับ
หลังจากที่เป็นกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยอ่ะทั้งหมดก่อนพี่เป็นมานานกี่ปีแล้วครับ
อ่าห้าปีถึงหกปีครับผม
โอเคเดี๋ยวให้พี่กุศลเล่านิดนึงว่า
ครับผม
อาการที่เป็นมาทั้งหมดมีอาการเป็นอย่างไรแล้วก็ไปรักษาแบบไหนบ้าง
ครับ
นะครับส่วนสถานที่ไปรักษาไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาการดีขึ้น
โอเคครับ ครับผม
เพราะอะไร
ครับผม ครับผมก็คือเดิมทีที่ผมมีอาการปวดหลังกระดูกทับเส้นประสาทก็คือผมเป็นช่างซ่อมรถนะครับผม
อ่า
อ่าซ่อมรถยุโรปวันวันหนึ่งเราจะซ่อมรถหรือรถเครื่องหนึ่งประมาณวันละหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงคือนั่งตลอด
เออ
บางคันจะยืนครับผมใช่นั่งด้วยยืนด้วย
นั่งใช่ไหม เออ ครับ
แล้วทีนี้ก็ทนปวดมาเรื่อยๆประมาณห้าปี พอปวดมาห้าปีก็คือ
อืม ปวดนี่คือปวดตรงไหน
ปวดข้างหลังนะครับผมใช่ครับผมติดประมาณก้นครับผมตรงเอวครับผม
ครับ ตรงไหนครับตรงเอว ข้างล่าง
ครับผมแล้วปวดมันทรมานมากก็คือตอนเย็นๆนี่จะปวดทุกวัน
โอเค ครับ อืม
คือถ้าหากวัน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 งานก็ต้องเอายานวดถ้าไม่ยาไม่นวดก็จะนอนไม่ได้เลย
อืม ครับ
แล้วก็ปวดหนักขึ้นแล้วก็ทนปวดมาประมาณห้าปี
ห้าปีเลยตอนนั้นรักษายังไงครับพี่ในห้าปี
ครับผม ก็คือผมมีประกันสังคมอยู่ไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเขาก็ให้โรงพยาบาลเขาจะรักษาก็คือยาแก้ปวดยาแก้เสียและยาคลายกล้ามเนื้อแต่ถามว่ามันหายขาดไหมไม่มีทางนะหายขาดครับผม
อ่า ครับ อ๋ อ อืม
เพราะมันไม่รักษาที่ต้นเหตุ
ครับแล้วตอนนั้นอ่าไปหาหมอเนี่ยหมอวินิจฉัยว่าพี่เป็นอะไร
ก็คือปวดหลังก็คือก็อาจจะบอกว่ากระดูกทับเส้น
อ่า
เขาบอกว่าไม่หายขาดนะครับเพราะผมไปนั่งคุยกับหมอหมอว่าไม่มีทางหายขาดครับ
อ่า อืม
คุณต้องหลีกเลี่ยงในการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
ก็คือต้องเลิกซ่อมรถถึงจะหายปวดแต่จริงๆมันไม่หายครับผม
ครับ อ่า ครับ
ก็เลย
ปวดนี่คือเดี๋ยวกันนะปวดเอวอย่างเดียวหรือว่ามีการปวดร้าวลงสะโพกลงขาอะไรไหม
ครับผม ก็มันเป็นหน่วงๆลงลงไม่ถึงกับลงขานะครับผมลงประมาณสะบักเอวก็ครับผมลงประมาณนี้ก็คือ
อ่า สะบักเอว
มันจะคล้ายๆปวดพอปวดสักพักมันก็จะชาแต่ถ้าหากขับรถประมาณสักสองชั่วโมงก็จะมีอาการแล้ว
อืม อืม
เพราะมันจะสะสมทุกวันทุกวันทุกวันพอถึงตอนเย็นมาเสร็จปุ๊บมันจะมีอาการชัดเจนมากเลยว่าปวดมากๆเลย
ครับ อ่า ครับ
ก็คือแต่ก่อนผมเคยไปรักษาอยู่อีกที่หนึ่งแต่ก็คือเหมือนมันจะดีขึ้นเหมือนมันจะหายแต่มันก็ไม่หายเพราะอะไร
เออ ครับ เขารักษาด้วยวิธีการอะไร
ก็คือทานยาทั่วๆไปนี่แหละครับผมแต่ก็ไม่หายขาด
ทานยาโอเค ครับ
ก่อนที่ผมจะทานตัว Proflex
อืม
ผมทนปวดอยู่ประมาณสามวันเพราะผมเป็นคนที่ชอบลองของ
อืม อืม
ก็คือวันแรกนี่เริ่มปวดหนักแล้วแต่ก็ยังทนอยู่เพื่อจะมาพิสูจน์ว่าสินค้าตัวนี้มันดีจริงไหม
อืม อืม อืมอืม
วันที่สองก็เริ่มปวดหนักขึ้นทุกวันทุกวันวันที่สามก็ปวดหนัก
ครับ ครับ
พอวันที่สามมันปวดหนักไม่ไหวแล้วเราต้องเอาสินค้านี้ไปลองดูเทสดี
อืมคือทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วก็คือได้ยินจากโค้ชบอสว่าตัว Proflex นี่โอเคมันตอบโจทย์
ครับ ครับ
ก็วันที่สี่ก็มาซื้อ
อ่า
มาซื้อก็คือไปถึงเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็ทานเลยเย็นสองเม็ดเช้าสองเม็ด
อ่าฮะ ครับ ครับ
ก็คือพอทานปั๊บเนี่ยนะครับผมประมาณตอนเช้านี่จะตอบโจทย์ชัดเจนได้ว่าอาการปวดที่เราทนทรมานมาสิบสามวันนี้อาการหลอกให้เห็นชัดเจนด้วยว่า
อืม อืม
มันหลอกอาการปวดนี่ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมก็เริ่มทานมาสองอ่าสองอ่ากระปุกหนึ่งมันจะมีสามสิบแคปซูล
ครับ
ก็ทานเช้าสองเย็นสองก็คือกระปุกหนึ่งจะทานได้ประมาณเจ็ดวัน
อืม
ก็คือหมดกระปุกหนึ่งนี่ตอบโจทย์ได้เลยครับหายประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์อาการที่เป็นมาห้าปี
อืม ครับกระปุกหนึ่งก็คือถ้ากินเช้าสองเย็นสองก็ประมาณเจ็ดวัน
ถูกครับผมเช้าสองทีนี้ก็ผมก็
อืม
มาซื้อมาเอาทานอีกอีกกระปุกหนึ่ง
ครับ
ก็คือผมก็ทานสองกระปุกก็ตกประมาณสิบห้าวันสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ก็คือตอนนี้ตอบโจทย์ได้ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าประมาณนั้น ครับ ครับ อ๋อคือเรากินเร่งเลย
ถูกถูกครับผมแล้วก็ทานได้อ่าสองกระปุกแล้วผมตอบโจทย์ได้ว่าโอเคตัวนี้ Proflex นี่ตอบโจทย์เราได้นะผมก็มาเพิ่มอีก
ครับ
ซื้อไปส่งไปให้พ่อกับแม่ที่อุบลเราฝากไว้ด้วยนะครับผมการรักษาที่ดีไม่ใช่การรักษาแต่การรักษาที่ดีคือการป้องกันไว้ก่อนนี่คือการรักษาที่ดีนะสำหรับผมนะครับ
อ๋อ อืม อืม
รักใครซื้อไปฝากคนนั้นนะครับ
แค่สองกระปุกอาการดีขึ้น
ครับผมครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับผม
เป็นมาห้าปี
ถูกต้องครับ
รักษามาแบบปวดเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายมาตลอดเวลาจนครั้งสุดท้ายเนี่ยมันกำเริบขึ้นมาใหม่
ถูกถูก ถูกต้องครับผม
สามวันนี้คือทนปวดสามวันเลยเพราะต้องการพิสูจน์ว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ถูก ใช่ใช่
กินไปกระปุกแรกดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับผม
สองกระปุกดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับผม
วันนี้เนี่ยที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่กุศลเพราะว่าแกจะมาซื้ออีกกระปุกที่สาม
ถูกครับผม
ก็เลยล็อกคอนะครับมาสัมภาษณ์เลยเพราะรู้สึกว่า
ครับผม
เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันดีขนาดนั้นน่ะนะครับแสดงว่าสินค้าตัวนี้มีโอกาสได้ช่วยคน
ถูกต้องครับผมตอบโจทย์
นะครับก็โอเคฝากไว้นะครับสำหรับใครนะครับที่
ครับผม
มีอาการแบบนี้อยู่นะครับ ไม่ต้องรอให้มันเป็นมาก
ครับผม
เพราะโรคนี้ถ้าปล่อยไว้นาน
ถูก
กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนะครับ จะทำให้เราใช้ชีวิตลำบากนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ
ครับ ครับผม
ฝากแชร์นะครับแล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังดูอยู่
ครับผม ครับผมแล้วก็ขอฝากก็คือในกรณีโรค
ครับ
กระดูกทับเส้นประสาทหรือเกี่ยวกับกระดูกทุกทุกชนิดนะครับ
ครับผม
มันมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งกระดูกได้
อ๋อ
ลองไปเชิญดูหาดู
อ่าหาความรู้ดู
ก็หาความรู้ว่ามันสามารถที่จะเป็นได้ครับในเมื่อเรายังไม่เป็นก็สมควรที่จะป้องกันรักษาไว้ก่อนดีกว่าแก้ครับผม
อืม เรียกว่าพี่ไปหาข้อมูลมาแล้วตอนที่ตัวเองเป็นก็กลัวเนาะก็ไปหาข้อมูล
ถูกถูกถูกครับผมถูกต้องครับผม
โอเค
ครับผมคลิปนี้ก็ขอ
ได้ครับ ขอบคุณมากๆครับพี่
ฝากไว้ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ